สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้ครับกับไม้ bufferfly addoy 3000 นะครับก็ตัวนี้ราคา 299 นะครับก็คิดง่ายๆนะครับ300 นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นไม้เกรดเริ่มต้นนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับเพราะไม่ค่อยเห็นใครมารีวิวกับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเขียนข้างๆครับว่า Make in China นะครับก็ถ้าเกิดพูดตรงๆนะครับของ 300 มันก็ได้ราคา 300 แหละก็ดูเนี่ยในเรื่องเนี้ยครับไอเนี่ยตรงไม้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับก็ไม่ค่อยต่างกับอันละ100กว่าบาทเท่าไหร่ครับไอ้ตรงเนี้ยพุ่งตรงเลยเนี่ยครับก็แต่ว่าเรื่องของยางก็จะดีกว่าอันละ100กว่าบาทอยู่นะครับเพราะว่ายางเขาก็จะมีความดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นแบบไม้สำเร็จรูปนะครับดังนั้นเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแผ่นได้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดอันนี้แผ่นเสียคุณก็ต้องซื้อไม้ใหม่นะครับผมตึ๊ดๆเนี่ยแล้วก็ยางแล้วก็จะมีความบางนิดนึงครับก็นี่ครับขนาดนี้ตึ๊ด โอเคครับนี่นะครับปุ๊บอย่างนี้จ้านะครับก็เอาไว้ใช้ตีได้นะครับเดี๋ยวพี่อันจะลองให้ดูนะครับว่าการเด้งเป็นยังไงบ้างไอเนี้ยลูกปิงปอง50 บาทนะครับลูกละ50 บาทนะจ้าเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็เด้งได้นะครับก็เด้งได้แต่ว่ามันเด้งแค่นี้ไง เพราะว่าถ้าเกิดคุณนะครับใช้ไม้ประกอบนะครับ 1,800คุณดูของราคาต่างกัน6 เท่านะ นี่ เห็นไหมครับเด้งขนาดนี้นะพี่อันไม่ได้เพิ่มแรงนะพี่อันใช้แรงเท่าเดิมนะครับถ้าเกิดคุณต้องการแบบไอ้ลงแข่งนะครับหรือว่าเล่นแบบตีสูงเนี่ยคุณก็ต้องลงทุนไป 1,800นะครับแต่ว่านะครับแต่ก็ตีกันเล่นๆได้อะก็สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่รู้จะจริงจังกับปิงปองหรือเปล่านะครับคุณก็ไปตีเล่นๆนะครับ300 บาทจ่าย300 บาทก็ตีกันเล่นๆสนุกๆได้นะครับแล้วคุณค่อยจริงจังคุณก็ไปจ่ายตังค์ไป 1,800นะครับไปซื้อของแบบรุ่นเกรดดีๆมานะครับก็นะครับก็ตัวนี้ครับก็ ใช้ได้อะใช้ได้อยู่นะครับนี่ก็นี่ครับตรงก้นนี่เป็นอย่างนี้โอเคครับเพียงแค่จบการรีวิวคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นไอ้นี่อะไร เป็นหมายเลขอะไรก็ไม่รู้นะครับตรงเนี้ย แต่พูดตรงอ่ะงานธรรมดานะครับงานไม่ได้ต่างกับของ199เลยครั้งที่มัน299นะครับในเรื่องของงานไม้นะแต่ว่ายางก็จะดีกว่าของ199นะครับว่าให้เกรดยางขึ้นมาดีกว่านิดนึงนะครับผมโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ